ก็ต้องขอกราบสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแจกคีย์ตัวรัน F กันนะครับ มา เนี่ยครับใน Roblox นะครับ ในตัวรัน F ให้เข้ามาช่องผมครับ กดมาที่คลิปนะครับ กดมาเลย กดมาที่ใต้คอมเมนต์ครับ กดเปิดตรงนี้ครับ มันจะมีแจกตัวรันแจกคีย์แล้วก็แจกสคริปต์นะครับ ให้กดมาแจกคำว่าแจกคีย์นะครับ แล้วจากนั้นมันก็จะเด้งเข้ามาในหน้า Discord รอแป๊บหนึ่งครับ มันจะเด้งเข้ามา ซึ่งใครยังไม่สมัคร Discord ดูตามคลิปผมได้เลยครับ ผมเคยสมัครแล้ว เคยสมัครให้ดูนะครับ ใครสมัครไม่เป็นก็ลองไปดูใหม่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ รอแป๊บหนึ่ง มันเกี่ยวกับเน็ตด้วยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ กดเข้าไปครับ แล้วมันก็จะเด้งเข้าหน้า Discord เลย นี่ครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บ เราก็รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง มันใกล้จะเสร็จแล้ว พอเด้งเข้ามามันก็จะแป๊บหนึ่งผมเคยสมัครแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้เนี่ยครับ มันก็จะมีตัวนี้ครับ กดเข้ามาครับ กดเข้ามาเนี่ยครับแจกคีย์ครับ จากนั้นกดมาที่คุณจะเห็นลูกเนี่ยมันจะมีแบบเต็มเลย มันจะมีเต็มเลยครับ ให้เราเข้าไปในเกมก่อน เข้ามา ผมจะลองสมัครเนี่ยครับ ผมจะลองสมัครรหัสใหม่ดู ดูซิมันจะได้ไหมเนี่ยครับ แล้วมันก็จะมีตัวรัน นี่ครับ มันก็จะมีตัวรัน F นะ ให้กดมาที่ตัวรัน F นะ จากนั้นกดคัดลอกคีย์นะครับ จากนั้นก็กดมาที่ลูกศรนะมันจะมีลูกศร จากนั้นให้คุณกดวางคีย์ที่คุณคัดมาครับ กดวางไป แล้วก็รอสักสิบวินะครับ มันจะขึ้นมาเป็นคีย์ของเราครับ กดคัดไป จากนั้นแล้วก็เข้าไปตัวเกมครับ เดี๋ยวเห็นว่ามันจะเด้งขึ้นมาให้ดูดูนะครับ คลิปหน้าผมจะมาแจกตัวรันที่ผมใช้ตอนนี้ครับ ดู รอดูครับ รอดูแป๊บหนึ่งผมค้างอยู่ต้องรอกดใหม่ครับ เพราะบางสคริปต์มันเอออาจจะมีปัญหานะ รอแป๊บหนึ่งครับ ผมกดใหม่ก่อน เอ้ยนี่ครับได้แล้ว จากนั้นก็กดเปิดเลเวลนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกสคริปต์แล้วครับ รอชมได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ละ บ๊ายบายไอ้พวกเกย์ทั้งหลาย บาย